ไหนลองดิลองดิลองดิก็ลองเลยก็ลองลายนี้มึงอะ มีสปริงแล้วอะไอ้ก็มีสปริงมีสปริงบ้านอยู่สปริงเหรอไอ้สัตว์ บ้านเกิดที่เมืองนอนอยู่ที่เมืองนี้เหรอ
<laughs>
บ้าน มาหนึ่งตีไงไม่ได้มา
ของเยอะดีของเยอะดี
เนี่ยหนึ่งตีเนี่ยนะ ข้างๆเราเลยนะ
เห็นละ
มันชอบบักอะโอ้หลายคนแต่ว่าหลายตีเลยใหม่เพื่อนหลายคนเลย
เวลามึงจะลงถึงพื้นอ่ะมึงกดบังคับด้วยตัวเองเว้ย
ได้เลย
แล้วมันจะไม่บัก
โอเค
เอ้ยใครอ่ะโอ้มึงนี่หว่าตกใจหมดไอ้ยปืนปั๊บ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 
นี่ไม่ไอโอเคสอย โอเคไม่โดนใครเลย
ยิงใครอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
อ๋อไกลๆนู่นเหรอ
ยิงมั่วเลยแหละไม่ AK AK ละ
ทำไมอ่ะ คือโง่
โง่พ่อมา AK <laughs> ปืนโง่
อ๋อ
ไม่ใครยิงอะไรวะเฮ้ย
เออใครยิงอะไรวะเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะ
toxic เหรอ toxic เหรอ
อ้าว
ไม่เคยรู้ว่าไม่
ใครอ่ะใน เฮ้ย ใครปาไฟไว้มา
เออบัสปาใส่กุยอะ ไฟหลบง่ายมากนะไฟไอ้เหี้ยมันเป็นแค่ระเบิดโซนงง
ใช้ขา98แม่ง
ๆขอได้ปะคุยคุณสี่อะขอได้ปะ
ไม่ให้หก ตาเลนจะทิ้ง
ทิ้งได้วะทิ้งยัง ทิ้งแล้วมาร์คให้ด้วย กูว่าไอ้นี่อาการหนักจริงว่ะ
เนี่ยอยู่เนี่ย
I got supplies.
เก็บตัว
เฮ้ยระเบิดอ่ะโอ้
เก็บปึ๊บปาปั๊บ ไอ้ที่นี่ ไม่รู้ใช่ไหมกูทำอะไร
Marked a location.
รู้หรือไม่
Marked a location.
ไม่ M4 M4 เอา M4 ก็ได้
ฮะ
M4 บ้านมันค้างเหรอ
เฮ้ยคนเหรอวะ ใช่คนปะวะ
ไม่ถึง พอทีมใหม่พอทีมพูดอะไรเนี่ย
มึงชักจะหนักแล้วนะ
ไม่คา98อยู่คาหนึ่งอะ โดนแตก เฮ้ยเฮียมันสวนกูไอ้บาสสวนกูไอ้24ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ไอ้24ใหม่ อิจฉา ฆ่ามันฆ่าบาสมันฆ่าบาสมัน
เดินมาตั้งนานเพิ่งเจอกระเป๋า อุ้ย
ไม่เอาเนี่ยมี
ข้างบนนั้น
DP เอา DP อะ
ข้างบนนั้นเขต
Marked a location.
มี DP อยู่เนี่ยสองกระบอกเลย
ที่ไหน DP
บ้านเนี่ยสองกระบอกเลย
Marked a location.
ได้กำลังไป
ชั้นสองอะ
หน้าตรงที่กู mark อะเห็นปะตรงนั้นอะมันยิง bot อยู่ เลยอะ
ตรงไหนมาร์กยังวะ ตืดตืดเดินตืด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  มาแล้วนะครับมาแล้ว
แต่มันไกลมากเลยวะ
ขนาดนั้นเลยวะ ไกลเขาต้องขอ
เออฝั่ง
ลองหน่อยจะไกลขนาดไหนวะ
โอ้ยกูยังเป็นเด็กแว้นอยู่เลยเนี่ยเฮียกระโปรงกระเป๋าไม่มีเลยนะ
เฮ้ยไอ้บาสไอ้จะฆ่ามาแล้วเนี่ย เฮ้ยกวยแล้วกวยแล้วกวยแล้วเอาบาสยิงคนแต่ว่าถือ24อิจฉาวะ
<laughs> ชายเฮียอะไรวะ
ไม่ห่วงเดี๋ยวบาสก็ตาย
ชายเฉย
กูเชื่ออย่างนั้น
กระเป๋ากูยังเป็นกระเป๋ากากอยู่เลย เฮ้ยที่ตกใจไอ้สัส บ้าสยิงใครวะ
ไม่รู้มัน
บ้าสไม่เปิดไมค์หรอไอ้เชี่ยนี่
เฮ้ยพอได้แล้วมั้ง
กูไม่ได้ยิงฮัลโหล แม่ผม
<laughs>
พี่เขตนนท์เขายิง
บ้าพี่ยิงทำไมพี่ใช้คาระบาด
ไม่รู้ไม่ใช่ผมผมยังไม่ได้ยิงเลยเป็นกระสุน อันนี้ไม่ใช่ผม
ไอ้เชี่ยตกใจ
พี่เขตยิง
พี่ใช้คาเนี่ย24เนี่ย
แต่เนี้ยผม เฮ้ยเป่าสามอ่ะเฮ้ย
I got supplies.
เออบาสไปไหนมาเงียบเงียบวะพี่จะคาบาสหลายรอบละ
ว่าผมขี้เกียจเปิดไมค์เดี๋ยว <laughs> วิ่งหาของอยู่ ยังไม่ได้ใส่หูฟังเลยขี้เกียจเปิด
กูยังไม่เจอกระเป๋าเลยเนี่ย
ไปก็เจอ
บอกว่าเป่าสี่เป่าสามอยู่ตรงเนี้ย
เจอละ กูเจอปั๊บ
อ๋อรู้แล้ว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 
ไหน ไหน โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ไฟ เก็บไม่ได้ ไฟขวาง ให้ถึงเวลาของสามของฉัน ฮ่า ในที่สุดก็ได้มาแล้ว
มีคนเหรอวะ
Someone has been here.
มีคนเคยมาที่นี่จริงเปล่าจริงเปล่าผม
นี่มีข้างบนนู้น มีข้างบนนู้นอ่ะ
โม
Marked a location.
จะไม่รู้มันไปไหนละ
เตอเตอเตอ
เฮ้ย
กูเปล่า
Marked a location.
บ้านนั้นบ้านนั้นไม่รู้บอทเปล่า
จริงเปล่าหลอกเปล่า
ไปแล้วไอ้เหี้ยบอทแน่เลย
เออปัดแน่เลย ปัดไหนมักยังวะ เธอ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 โอ้โหเคไวมากโอ้โหไวมากคนนี้ไวมาก ไม่พูดไม่จาไวมาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยบัสคากูไอ้บัสคากู
เฮ้ยมีกระเป๋าสามมีกระเป๋าสามศพเนี่ย
ทำไมบัสฆ่ากูเว้ย ยาน้ำกูไม่มีมียากูมียา
ไม่มีเลย ไปไหนดีนะ
น่าจะเป็นดีนะ
ไม่รู้จะไปไหนดี
เฮ้ยไงไม่เห็นนะไม่เห็นนะ นั่นน่ะ
Marked a location.
ไหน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 
บ้านบ้านนู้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 น
Marked a location.
อ๋อไอพวกนั้นแหละ
ใช่ปะใช่ปะ
ที่มัน ยิงบอทเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอ้บัสฆ่ากูไหม บัสฆ่าเฮ้ย
เกี่ยวเหี้ยอะไรกูเนี่ย
เฮ้ยรถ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 
รถมา เว้ยเอ้ยพวกมึงมัวแต่เล่นกันเนี่ยไอ้เหี้ย
ทันอยู่ได้ไปนู่นขี่ไปนู่นแล้วอะไรของมันวะ
โอ้ยเหี้ยคนมึนเลยสัสเอ้ย
คือแจกยาชาวน้ำกูไม่มียาน้ำด้วยโคตรเหี้ยเลยเฮ้ยไม่รถวงวงวงลืมวงที่ว่าทำไมมันไม่จอด
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
วงวงวง เตอเตอเตอไม่มีโอ้โหไม่มีรถก็ไม่มี โอ้วงแรงมะเนี่ย15 คนอย่าบอกกูตายวงอะไม่นะ เฮ้ยรถเหรอ
ให้กู
เฮ้ยถึงรถได้ดีนะวุ่นเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยรถข้างบนโอ้โห เชี่ยมันดักข้างบนว่ะต้องเอ้ยมีรถข้างหน้า รถข้างบนนู้นเว้ย
Marked a location.
ข้างบนนู้นบดรถ แล้วไอ้บาสขึ้นไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ ปล่อยแม่งตายแม่งเลยสัตว์เลย
เอ้ยไม่ใส่หูฟัง
เอ้ย อ้าวหอ surprise motherfucker เรียบร้อย surprise mother
Marked a location.
เฮ้ยเอา map ไม่มึง bug เอามึงอยู่ไหนอะ เอาขึ้นบ้าน หลังหินมีหินกู mark ก่อนตายแล้วเพื่อนตรงนั้นแหละ
ไอเดีย
ก็อ้อมมึงอ้อมดีกว่า โอ้โห รถ ทุกอย่าง โอ้โหโอ้โหโหคามิคาเซ่โอ้โหทันทีทันใด ทันควันเลยว่ะ โอ้โห เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นนะผม
ดูมัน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 
เล็งล้อแต่อยู่ในมุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาเข้าหัวดีว่ะ
โอ้โห
โอ้โห ชุด
สามตัว
โอ้โห
สองตัวไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูยิงโดนนะเว้ยแล้วทำไมมันไม่ตายวะอ๋อสองตัวเล็งกู
มันหมวก3นะเว้ยกู0 damage 0 kill ขา98กู ของดีนี่วะ